ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 กันแล้วนะครับ ก็บางคนก็เป็นวันหยุดนะบางคนก็ไปทำงานนะครับเช้านี้ผมเองก็เป็นวันหยุดนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดต ภาพของ Bitcoin นะครับใน Time Frame Week กันก่อนนะปิด week กันแล้วนะครับก็ เป็นไปอย่างที่คิดนะครับเพื่อนว่า week นี้เนี่ยก็ปิดแบบแดงๆหน่อยนะครับเพื่อนแต่ว่าสวิงจัดเลยนะครับจาก 88,000 รูดลงมาอยู่ 77,000 เลยนะครับก็ ถือว่ากว้างนะเป็นวงสวิงที่กว้างมากนะครับก็มีแนวโน้มแล้วนะว่าอาทิตย์หน้าน่าสนใจนะครับถ้าปิด week หน้าเป็นแท่งเขียวนะครับก็ผมก็ว่าจะกดสักหน่อยแต่วันนี้นะครับเช้านี้นะครับก็พิจารณากด spot ไปแล้วตาม strategy นะ1ไม้นะครับเพื่อนก็เรียกว่าชุดตรงนี้นะน่าจะนะมีโอกาสนะผมว่าลูดลงมาฟึดลงมาเนี่ย บิตคอยน์นะน่าจะมี ก็เสียวๆนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปถึงไหมนะประมาณ 74,000 นะครับก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูในวีคนี้นะครับว่ามันจะลูดลงได้ขนาดไหนนะครับเพื่อนก็เป็นว่า ยังมโนอยู่นะว่า มันมีโอกาสขึ้นต่อแต่ว่าในชุดตรงนี้เนี่ยน่าจะ เด้งหลอกนะครับเด้งตรงนี้เด้งขึ้นไปหลอกแล้วก็ลงมาปิดเนี่ยเป็นเสี้ยนแล้วก็ หดตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะในวีคหน้านะครับในวีคนี้แหละนะเพราะว่ามันตัดวีคแล้วนะครับเพื่อนก็ลองลุ้นๆกันดูนะครับเพื่อนผมเองก็มโนนะมโนกัน ไม่รู้ว่าความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นไปอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับเพื่อนก็เป็นว่าลุ้นๆกันนะว่าให้วีคนี้นะครับเป็นแทงไส้แล้วก็เป็นเสี้ยนกลับขึ้นไปนะครับอ่ะเอาเป็นว่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในภาพของ Perpetual กันดีกว่านะครับภาพวีคนะก็ Indie นะถ้ามอง Sto RSI นะครับตอนนี้มันกำลังพัวพันกันอยู่นะครับ จริงๆมันคอร์สมาแล้วนะครับแต่ว่ามัน ยังไงก็ไม่รู้แหละนะนี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นคล้ายๆชุดตรงนี้ไหมนะครับก็เด้งลงมาหักกลับลงมาคอร์สลงล่างก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้นใหม่นะก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพื่อนแต่ตรงนี้นะครับในตัวที่เป็น MA ของมันเนี่ยเริ่มตีโค้งกลับคืนมาแล้วนะครับในอดีตการนะครับก็ นี่มีชุดตรงนี้นะครับนี่ที่หักหัวลงแล้วก็ พยายามจะดึงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูแต่ละลูปกันนะว่า หน้าตามจะคล้ายๆชุดในลูปไหนได้บ้างนะครับก็จริงๆในลูปตรงโซน ที่วงสีฟ้านี้ไว้เนี่ย ก็จะมีความคล้ายที่สุดนะครับ แล้วก็ timing อะไรต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับเพื่อนก็เรียกว่าเราอาจจะกำลังอยู่ในไม่ชุดตรงนี้ก็อยู่ในชุดตรงนี้นะครับ ใน week 2 week ที่ว่าเนี่ยก็คือ ตอนนี้เรากำลังอยู่แท่งนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าแท่งหน้ามีอาการแบบ engulf แท่ง week นี้นะครับ อันนี้จัดว่าสวยนะครับ ทีนี้มาดูอินดี้นะ Sto RSI นะครับ ก็ ถ้าเป็นของรอบที่แล้วนั้นนะครับ ก็ แหมมัน cross มาแล้วก็นี่มันมีแท่งพิฆาตนะ ติดลบบานเลยนะตัวนี้นะ ลบลงไปรุนแรงเนาะก็ค่อยๆ sideway กลับมานะครับ แต่ภาพในปัจจุบันตอนนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจริงๆมันอยู่แท่งตรงนี้ไหมนะครับ แต่คิดว่านะ คิดเป็นการส่วนตัวว่าน่าจะอยู่ phase แถวๆตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าลุ้นๆกันนะ ว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ scenario ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ให้มันตีโค้งกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะถ้า week หน้ามีประกาศนโยบายอะไรสักอย่างของทรัมป์หรือเกี่ยวกับภาษี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ว่าอาจจะมีโอกาสนะที่จะ กลับมาพลิกฟื้นนะครับ ตลาดทุกวงการได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เป็นว่าใน time frame week นะ ก็ผมก็ยังมโนอยู่ว่า เฮ้ย มันยังมีอีกสักคลื่นอีกวะ A B C X A B C C เด้งขึ้นไปนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นหรือเปล่านะ ตัวเนี้ยเป็น A B C นะครับ ถ้า A B C นี่ก็แหมต้องขึ้นไปแถวสัก อย่างน้อย120,000นะก็ยังดีนะครับเพื่อนอ่ะออกแนวจะประมาณนี้นะ อันนี้มโนว่าเป็นชาวมโนขึ้นนะ ก็ week นี้นะ ก็เริ่มน่าสนใจ แต่ก็ต้องรอ confirm ด้วย week หน้านะครับ ทีนี้นะครับ Indie Stochastic นะครับ ตอนนี้จุ่มนะ อยู่ในโซน oversold นะครับ เรียบร้อยนะ อยู่ที่ 18.3 นะครับ แหมก็ ดูไม่น่าเกลียดนะ ก็ดูต่ำดีนะครับเพื่อนแต่ว่าต่ำแล้วอาจจะยังมีต่ำกว่านะครับ ตัวนี้นะ ก็ <laughs> เนี่ยมันเพิ่งจิ้มเองนะ ก็ ขอเป็นแบบตรงนี้มาได้ไหมหรือว่าตรงอื่นนะ ก็ตรงนี้ต้องรอ cross up ขึ้นกลับมานะ ก็ต้องรอ week ที่มันเขียวๆนะครับ ก็ยังไม่ถึงเวลาอันนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็อดทนรอนะครับ แต่ว่าถ้าใครรับของมาแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแนว EMA จิ้มจุ่มนะ EMA นี้เส้นอะไรวะเนี่ย ตีมายังงงตัวเองอยู่เลยนะ EMA 50 โอเค เอ๊ะใช่เหรอ อันนี้มันไม่ใช่นะ Parabolic SAR เหรอก็ไม่ใช่ สับสนเล็กๆนะครับเพื่อนๆตัวนี้บอก EMA 50 นะเพื่อน ใช่เหรอวะเนี่ย ก็น่าจะใช่นะถ้าอย่างนี้เนาะ EMA 50 แหละถูกแล้วนะครับเพื่อนๆมึนนะช่วงนี้มึนหนัก ก็มายืน EMA 50 นะครับไม่แน่นะอาจจะทะลุก็ได้นะครับเพื่อนก็ลองลุ้นกันดูนะในชุดตรงนี้นะก็เริ่มเสียวๆนะครับว่าจะมีแท่งแดงใหญ่แป๊ดลงมานะครับ ลงมาแทงไส้นะขอแค่แทงไส้พอนะครับใน week นี้นะครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใน time frame day กันดีกว่านะครับ ใน time frame อื่นๆนะก็ดูไม่ค่อยดีนะครับก็ time frame day เนี่ยขอลุ้นนะครับชุดตรงนี้นะครับที่อยากจะลุ้นนะครับเพื่อนก็คือ เดี๋ยวลบตัวนี้ทิ้งก่อนนะครับ อ่ะที่อยากจะให้ลุ้นเนี่ยก็คือมันไปเกาะ EMA 50 นะครับ โซนบนแล้วนะครับตรงนี้นะครับเกิดแท่งแดงใหญ่นะครับมองนี้เป็น ABC ได้เรียบร้อยนะครับ ABC นะครับก็เลยคิดว่าตรงนี้นะมีโอกาสมีความเป็นไปได้อยู่นะครับว่าเฮ้ยหรือว่ามันทุบเรียบร้อยแล้วนะครับในรอบเก่าๆนะครับเพื่อน มันไม่ได้หลุด low ก่อนหน้านะ timing นะก็ถ้าเรามโนนะว่าตัวเนี้ยถือว่าจบแล้วนะ มันก็แค่มาลงมา test นะครับแต่ทีนี้นะครับไอ pair ตรงนี้แหละนะที่เป็นปัญหาสำคัญนะที่ผมรู้สึกว่า มองค่อนข้างลำบากนะตรงนี้ คือมันเป็นออกแนว sideway up อ่ะเนี่ยที่วงไว้เนี่ยก็คือใน time frame 4 โมง Sto ลงมา oversold นะครับ ที่วงกันไว้ นานมาแล้วนะ ชุดตรงนี้นะผมว่าก็ มันดูเป็น เหมือน large X wave นะ A B C X A B C นะครับในชุดย่อยนะก็ตรงนี้นะเลยแบบมองว่า เอ๊ะถ้าอย่างนี้มันเป็น ชุดคลื่นเหมือน sideway นะ หรือว่าตรงนี้มันก็จะเป็นแนวแบบ มันต้องทิ้งตัวแบบแรงๆอันนี้ก็เป็น scenario หนึ่งนะที่แบบจบคลื่น เราอาจจะต้องนับเป็น 1 2 3 4 5หรออ๋อก็ไม่ได้เนาะ A B C X A B C นะครับตัวนี้นะก็เลยต้องมองว่าตัวเนี้ยเป็นคลื่น C ทีเนี้ย มันมีในรอบเก่านะมันเคยแบบทำเป็นแพอย่างเงี้ยแล้วนะครับแล้วก็ไม่หลุด low นะเพื่อน มาแค่ test นะครับเพื่อนเนี่ยมาแค่แบบเลียๆตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะว่าตัวเนี้ยหลุด low ไหมนะครับมันก็มีไม้ short อยู่ไม้หนึ่งนะที่ผม short มาเมื่อวานนะครับก็ ตอนแรกคิดว่ามันจะเด้งขึ้นไปก่อนนะแล้วก็หล่นลงมาเนาะปรากฏว่ามันหล่นลงมาเลยนะครับก็เลยไปปิด long นะครับแล้วมาเปิด short นะจริงๆแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะก็คือได้ที่ขาดทุนไปกลับคืนมานะครับตอนนี้เนี่ยก็ แหมตรงนี้นะก็เลยอึมครึมนิดนึงนะครับ ถ้าพอเป็นไปได้นะผมว่าก็รอให้ stochastic นะลงมาในโซน oversold ก่อนแล้วค่อยกด buy ก็ยังไม่สายนะครับตรงนี้นะมันไม่แน่ไม่นอนนะครับบางทีมันอาจจะหลุด low นะครับแล้วก็เด้งขึ้นนะถ้าหลุด low เนี่ยก็จัดว่าสวยอยู่นะครับเพื่อนก็ออกแนวว่าเป็นชุดที่ ให้เราได้ dip ไปรับของแถวสัก 74,000 อย่างเงี้ยก็สวยนะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันไม่หลุดนะครับ ถ้ามันแบบ สวิงสวิงอยู่ในกรอบนี้เลียๆแล้วก็เด้งขึ้นเป็นเขียวนะครับ ตรงนี้นะผมอยากจะซื้อสักไม้หนึ่งนะครับเพื่อนก็ลุ้นว่า ชุดตรงนี้ โอเคแหละนะ มันเป็นอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ A B C X A B C มโนนะ อันนี้เมากาวนิดนึง <laughs> นะก็ตัวเนี้ย เด้งขึ้นไปเป็น A ลงมาเป็น B นะครับ ตัวเนี้ยวิ่งอาจจะเป็นเทรน5คลื่นขึ้นไป ปึ้งนะครับ บวกลบเป็น 1 2 3 หรือเปล่า หรือเป็น A B C นี่แหละนะแล้วก็ย่อ X ตรงนี้ แล้วก็ A แล้วก็อาจจะ B ใหญ่หน่อยปราบ แล้วก็ C ตึงอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็น scenario ที่คิดไว้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพอเป็นไปได้ไหมนะครับ ตรงนี้นะก็เหลือแค่รอลุ้นว่าหลุด low ไหม ถ้าหลุด low ก็เป็นแบบหนึ่ง ถ้าไม่หลุด low ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะมาวางแผนในไส้ในมันนะครับเพื่อนๆว่าเอ้ย มันจะมองเป็นขาขึ้นได้เมื่อไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องย่อยไปดูใน4ชั่วโมงนะครับ ผังคร่าวๆนะ ถ้า มโนว่าตัวเนี้ยเป็นขาขึ้นนะ แต่มโนไม่ได้เลยนะ แดงแป๊ดเลยนะครับเพื่อน ตรงนี้เริ่มเละนะครับ ผมขอลบทิ้งก่อนนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ ก็ ตรงนี้พอดีด้วยความที่มันเด้งแบบขึ้นไปแรงนะครับ เดี๋ยวผมขอลบทิ้งทั้งหมดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราวาดกันใหม่ดีกว่า เนี่ยตรงชุดตรงนี้นะครับ ที่มันมีความประหลาดนะตรงนี้ คือมันขึ้นไปแรงมากนะเพื่อนจนแบบผมเลยแบบ เอ๊หรือว่าเรานับกันมาผิดวะ เนี่ยตรงนี้เป็น A B แล้วตรงนี้อาจจะเป็น A B C อย่างเงี้ยนะครับ คือมีเด้งขึ้นอย่างเงี้ย อีกสักทีหนึ่งนะ แล้วก็ลงมา test low เดิมอีกทีหนึ่งนะ ก็ไม่แน่นะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็เลยลุ้นๆนะว่าตัวเนี้ยมันแบบ เอ๊ะมันเป็น A B C ป่าวะนะ ก็สับสนสับสนเล็กๆนะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวลองตี เป็นชุดนิดนึงนะ เนี่ยตัวนี้นะครับก็ลงมา แนวๆนะ ถ้าวิ่งไปถึง 161.8 จะอยู่ 76,158 โซนนี้นะ ก็จะหลุด low นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้ามันดึงกลับคืนไปเลยในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะ บางทีมันอาจจะ หักหัวขึ้นเลย ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ถ้ามันเป็น แค่ ลงมาเป็นแบบ ABC นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองวัดตรงนี้ดู ตรงนี้นะ ถ้าเป็น ABC นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ เป้า 100 พอดีนะครับ ตัวเนี้ยก็เริ่มมี Effect Action แล้ว นะที่มันจะหดตัวนะครับ ตัวเนี้ยก็เริ่มเป็นแนวแบบ แนวรับเริ่มมานะ <laughs> เนี่ยเป็น test spike ตรงนี้หลุด spike นี้ละนะครับอยู่ในโซนตรงนี้นะครับก็ไม่แน่นะไม่รู้เหมือนกันว่าจะลูดลงไปแถว 75,000 70,000 อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ พอจะมองว่าเป็นแนวรับได้ประมาณหนึ่งนะผมว่าในโซนตรงนี้นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเอาแบบ play safe นะครับก็ ผมว่าลองมาตีเป็นเทรนตรงนี้ขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับใน4ชั่วโมงนะครับก็ break trend line ก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ เราได้ ชุดขึ้นมา1ชุดนะที่แบบ เราก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะ เด้งได้ละไหมนะครับตรงนี้เนี่ย Sto ลงมา oversold แล้วนะครับก็ ออกแนวว่าผมว่านะก็รอมัน break trend line ตรงนี้ก่อนนะครับ ค่อย พิจารณาจัดของผมว่าก็ไม่สายนะครับเพื่อน อันนี้ก็อันหนึ่งนะ ระวัง alert รอไว้ดีกว่านะครับ ให้แท่ง4ชั่วโมงนะปิดทับนะครับก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะเป็น break trend หรือยังนะครับบางทีมันก็แค่มาเลียๆแล้วมันก็ลงต่ออย่างนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะตัวเนี้ยมองเป็น A B C X A B C อย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็สวยนะครับเพื่อน เนี่ยก็จะลงไปประมาณนี้นะครับอันนี้มโนนะอันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าในหน้าคลื่นจริงๆเนี่ยบางทีมันเด้งทะลุตรงนี้ทะลุแล้วยิงขึ้นเลยนะก็เป็นไปได้นะครับตรงเนี้ย timing อะไรต่างๆเนี่ยผมว่ากำลังดีแล้วนะครับก็ เข้าเขตเดือนกุมภาเอ้ยไม่ใช่กุมภาเข้าเขตเดือนเมษาแล้วก็ แต่ว่ายังไม่ถึงเดือนยังไม่ถึงช่วง หลังสงกรานต์เลยเนาะแต่ว่าก็มันลงมาก่อนนะครับแล้วก็แหมแผนมันก็ใกล้เคียงนี้แหละเนาะหรือถ้าจะ sideway รอเมษาเนี่ยบางทีมันอาจจะลงมาเนี่ยวันที่12นะครับสงกรานต์พอดีเนาะก็โซนนี้นะก็น่าสนใจนะจริงๆมันอยู่ใน week นี้กับ week หน้าแหละนะครับเพื่อนก็ผมก็ลุ้นๆอยู่นะว่าเฮ้ยมันเป็นแนวใน week นี้เป็นแนวที่ น่าพิจารณาว่า มันจะกลับตัวไหมนะครับเพื่อนอ่ะออกแนวประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวมาดูใน1ชั่วโมงกันต่อนะครับใน1ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ อ่ะสัญญาณมาแล้วนะครับก็เป็น1ชั่วโมงลากเลื้อยนะครับตรงนี้นะยังไงก็ตามผมเชื่อว่าเดี๋ยว1ชั่วโมงต้องมีเด้งนะครับเพื่อนตรงเนี้ยกระดอนกระดอนอย่างน้อยนะวิ่งขึ้นไปเนี่ยไปชน EMA 9 ก่อนนะครับ9 กับ 21 นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะฮูปแรงได้ขนาดไหนนะครับแต่ตรงนี้นะครับ เป็นแนวที่ผมว่าน่าสนใจแล้วนะตรงนี้นะก็ พิจารณาจริงๆผมจัด spot ไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะ1ไม้พอนะเผื่อมันรูดลงต่อนะ <laughs> จะประมาณนี้นะครับเพื่อน ผมว่านะเดี๋ยวมีเด้งนะเดี๋ยว มีเด้งไป 79,000 ก่อนนะครับตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับเพื่อน ออกแนวประมาณนี้นะก็วิเคราะห์ไม่ค่อยจะถูกแหละนะครับแต่ว่าตรงนี้นะดู MACD เนี่ยมันก็ออกแนวเป็นแดงอ่อนแดงอ่อนมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะรอมันคอร์สก่อนก็ได้นะใน1ชั่วโมงนะครับแล้วเราค่อยพิจารณาจัดนะครับยิงขึ้นไปนะได้สัก1ชุดนะจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นแนวรับที่เริ่มน่าสนใจกันแล้วนะครับตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีเทเรียมกันบ้างนะก็ถึง 1,500 ถึงเป้าหมาย เรียบร้อยนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ เมื่อวานหวังไว้เนาะว่ามันจะเด้งขึ้นไปสัก 1,800 ก่อนแล้วก็รูดลงมาเนี่ยไม่ลึกมากนะปรากฏว่ามันไม่รอนะครับมันลงเลยนะครับปื๊ดนะครับหล่นลงมาเนี่ยก็เนี่ยลงมาถึง 1,536 กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในภาพ week กันก่อนนะครับภาพ week นี่ ผมว่านะก็ใน week นี้แหละนะก็ทยอยรับของได้เลยนะครับเพื่อนออกแนวว่า มีโอกาสนะที่ มันจะ เปลี่ยนปรับแนวนะเป็น sideway ออกข้างนะครับในรอบนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะ ก็ยังมองอยู่ว่าชุดคลื่นนะเป็น A B C นะครับชุดตรงนี้นะที่เรากำลังวิ่งอยู่คลื่นมันวิ่งอยู่เนี่ยน่าจะเป็นคลื่น B ของชุดนี้นะ A B C ตรงนี้นะครับก็นับเป็น A ใหญ่แล้วกันเนาะ แล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กตรงนี้นับเป็น B ใหญ่นะครับ ผมก็รอจังหวะที่จะเล่นขา C ใหญ่ขึ้นไปนะครับตัวนี้นะก็รออยู่นะครับก็ ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับแต่คิดว่านะ ไม่น่านับผิดไอ้ตัวนี้นะก็ลุ้นๆกันนะครับเพื่อนๆว่ามันจะวิ่งไปได้ไกลขนาดไหนนะครับตรงนี้เนี่ยก็วางเป้า วางเป้าไว้ว่ามันจะลงมาเทสแค่ 1,500 ตรงนี้นะ อย่าหลุดนะเว้ย <laughs> เอาแค่ 1,550 ตรงเนี้ยพอแล้วนะครับอย่าหลุด 1,500 นะเสียวๆ <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าตีเป้าประมาณนี้เนี่ยมโนนะมโนกราฟไว้เนี่ยก็ผมมโนไว้ 261.8 นะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ดอล <laughs> นะก็แค่คิดก็รวยแล้วนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะตัวนี้ผมก็มั่วๆนะครับเพื่อนว่ามันจะพุ่งไปได้ขนาดนี้ไหมนะก็ต้องขอให้มันพุ่งจวดๆขึ้นไปนะครับแต่จริงๆเป้ามาตรฐานนะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ 4,700 จนไปถึง 6,700 นะถ้า 4,000 ถึง 5,000 ก่อนนะครับถ้าวิ่งทะลุไปตรงนี้นะก็ตอนย่อเนี่ยค่อยหวังว่าจะพุ่งขึ้นไปที่ 10,000 นะครับตัวนี้ก็มโนนะ ก็ลุ้นๆกันอยู่นะครับว่ามันจะไปยังไงต่อแต่ตอนนี้นะยังต้อง ยังต้องพิจารณาดูว่ามันจะรูดลงไปได้ขนาดไหนแหละนะครับเพื่อนก็เป็นว่าตรงนี้นะภาพ week เนี่ยมันดูล่อแร่เหลือเกินนะครับแล้วก็ตรงนี้นะ ทำจุด low สุดของ week อยู่นะครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังไดลงล่างอยู่นะครับเพื่อนเอาออกแนวว่าตัวนี้แทงไส้ไปที่ 1,530 เรียบร้อยนะครับชุดตรงนี้นะก็ต้องลุ้นนะให้มันพลิกกลับตัวนะครับอย่างรวดเร็วนะ เดี๋ยวเรามาดูในแท่ง day กันก่อนนะครับแท่ง day นะแดงแป๊ดนะแดงใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนก็รอลุ้นนะครับใน day นี้นะครับว่าให้มันเป็นเขียวนะครับเพื่อนออกแนวว่าปิดเหนือ 1,580 ให้ได้ในวันนี้นะครับถ้าปิดได้ก็จัดว่าดีนะครับถ้าปิดไม่ได้นะก็ ไม่แน่นะอาจจะร่วงแบบ ไม่ดีเลยนะครับเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะออกท่าไหนนะครับเดี๋ยวอันนี้นะกราฟมันเริ่มเละนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมขอลบทิ้งทั้งหมดก่อนนะครับเป็นการเคลียร์ reset นะเพราะแค่อินดี้เนี่ยมันก็หนักหน่วงอยู่แล้วนะครับเพื่อนก็เป็นว่าตรงนี้นะผมยังมองว่าตัวนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะทำ low สุดไปเมื่อคืนนี้ไปแล้วนะก็ลุ้นๆนะครับอย่าให้หลุด 1,500 นะเดี๋ยววาง alert รอไว้ดีกว่า 1,499.32 นะครับขออย่าให้หลุดลงมาเลยนะเพื่อน ตัวนี้นะ ก็จะเป็นแนวสำคัญตรงนี้นะครับคิดว่าตรงนี้ลงมาแค่ test ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆหูขึ้นนะก็จัดว่าสวยนะครับเพื่อนตรงนี้ผมจัด spot ไปแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับก็รอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนว่ามันจะออกหน้านั้นไหมนะครับ อินดี้ใน time frame day นะ ลงมา oversold หมดแล้วนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวเราไปย่อยดูใน4 โมงกันนะครับ4โมงนะครับก็เอาแนวคิดเหมือนใน Bitcoin นะมาจับเป็น trend line นะครับตรงนี้นะก็ควรจะต้องเด้งเหนือเส้นนี้ขึ้นไปก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าเด้งเหนือเส้นนี้ได้เนี่ยก็จัดว่าสวยนะครับอ่ะ ประมาณนี้เนาะ <laughs> อินดี้ทุกตัวนะของ Ethereum นะรูดต่ำนะครับ <laughs> คือย่ำแย่ตลอดนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามาดู ใน 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับ1ชั่วโมงก็คล้ายๆนะกับ4ชั่วโมงนะครับตรงนี้เนี่ยกำลังพิสูจน์ตัวเองนะครับทีนี้ในแท่ง1ชั่วโมงนะครับมีแท่งที่น่าสนใจนะครับคือแท่งนี้นะดูมีความถึงเป้าหรือเปล่านะมีความหดเสี้ยนนะมีคนรับของนะครับเพื่อนแล้วก็ ตัว Sto นะ ทำเป็นรูปตัว U นะครับตัว U ตีโค้งนะครับก็ออกแนวว่าเอ้ยอยากจะขึ้นแล้วเป้าวะนะครับก็คิดว่านะไม่น่าจะนานนะครับน่าจะมีเด้งขึ้นไปนะผมว่าอย่างน้อยๆนะครับไป test 1,600 กับ 1,600 1,600 1,700โซนนี้นะในช่วงวัน2วันนี้น่าจะต้องมีนะตั้งลำก่อนนะครับย่อตั้งลำประมาณนี้นะถ้ามีภาพประมาณอย่างนี้นะน่าสนใจนะครับหรือเอาแบบง่ายๆเนาะ Sto ใน time frame 1ชั่วโมงยก low นะฟึบฟึบอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นจุดรับของนะครับเพื่อนก็ให้รอเกิดปรากฏการณ์นั้นก่อนก็จัดว่าสวยนะครับเพื่อนอ่ะออกแนวจะประมาณนี้นะผมก็คงวิเคราะห์เก่าๆได้ประมาณนี้แหละนะครับตัวนี้เนี่ยถ้ารับก็คือรับมีดนะครับแต่ว่าผมรับมีดแบบ spot ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนโอเค มาเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันเนาะคลิปนี้ก็เริ่มยาวกันอีกแล้วโอเคครับเพื่อนๆท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่า week ที่ผ่านมาเนาะปิดแท่ง week เรียบร้อยนะครับก็เป็นแนวแบบโอ้โห หล่นลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนซึ่งก็เป็นไปตามสมมุติฐานที่วางไว้เนาะว่า week เนี้ยยังไงก็ตามปิดแดงแน่นอนแล้วแถมมันโคตรจะแดงเลยนะเพื่อนก็เอาเป็นว่า เป็นไปตามที่คิดนะครับส่วน week หน้านะผมเองก็ลุ้นนะครับว่าให้มันปิดเขียวนะครับเป็นแท่ง week ที่เป็นสีเขียวหรืออย่างน้อยๆปิดแดงก็ได้แต่ขอให้เป็นแดงที่เป็นเสี้ยนนะมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือมีปรากฏการณ์หรือมีข่าวมีอะไรก็ตามนะเกิดขึ้นใน week หน้านี้หรือเปล่านะครับถ้ามีก็จัดว่าดีนะครับซึ่ง strategy ของผมนะครับก็คือคงต้องไปดูในภาพ week กันก่อนนะครับตอนนี้ week มันบูมากๆนะครับก็เอาเป็นว่ามันต้องมีเด้งมีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวในชุดคลื่นย่อยถ้ามัน break trend line อะไรเนี่ยเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันทุกวันทุกเช้ากันอยู่แล้วนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องในเครือนะทาง Everyday Trade แล้วก็ PT Computer กันด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็อ๋อลืมไปนะครับขอขอบคุณพี่ๆที่กด subscription ให้ผมนะครับผมก็จะทำการบ้านแล้วมาตอบแทนพี่ๆอย่างดีนะครับเพื่อนๆโอเคก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ